พี่หนูดาว
ทำไมเขาถึงต้องทำลายเพชรขนาดนี้ด้วยอะ
พี่เต้ยเขาคงโกรธเพชรมากที่เพชรหนีเขามา พอเขาตามมาเจอเพชร เขาก็เลย
ทำลายเพชร พี่ไม่โอเคอะ พี่ว่าต้องแจ้งความนะเดี๋ยวพี่พาไป
ไม่ได้นะคะพี่หนูดาว ทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะเราแจ้งความไม่ได้ ถ้าเกิดเราแจ้งความ เขาจะต้องมาฆ่าเพชรแน่ เพชรกลัวค่ะพี่หนูดาว พี่หนูดาวไม่รู้หรอกว่าพี่เต้ยเขาโหดร้ายแค่ไหนเพชรอยู่กับพี่เต้ยมานานหลายปีเพชรรู้นิสัยเขาดีค่ะ อย่าแจ้งความเลยนะคะพี่หนูดาวเพชรขอนะคะ
โอเคจาง ไม่ต้องแจ้งความก็ได้
ขอบคุณนะคะพี่หนูดาว พี่หนูดาวคะ ถ้าเพชรจะขอร้องพี่หนูดาวอีกสักเรื่องได้ไหมคะ
ได้สิ หลายๆเรื่องก็ได้
วันนี้ พี่หนูดาวไปส่งเพชรได้ไหมคะเพชรไม่กล้ากลับบ้านคนเดียวเพชรกลัวค่ะ
พี่ว่าช่วงนี้เพชรจะเพิ่งกลับบ้านเลยนะ เผื่อเขามาดักรอเพชรอยู่ที่นั่นน่ะ พี่ว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนดีกว่าไหม ไปเช่าโรงแรมอยู่ก่อนก็ได้
เพชรทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะเพชรไม่มีเงินพอที่จะไปเช่าโรงแรมหลายๆคืนค่ะพี่หนูดาว ยังไงเพชรก็ต้องกลับบ้านค่ะ
แล้วเพชรไม่กลัวว่าเขาจะย้อนกลับมาทำร้ายเพชรหรอ
เพชรกลัวค่ะ แต่เพชรไม่มีทางเลือก
ใครว่าเพชรไม่มีทางเลือกล่ะ อยู่บ้านพี่ได้ตามสบายเลยนะระหว่างหาที่อยู่ใหม่อ่ะ
ทำไมพี่หนูดาวถึงดีกับเพชรขนาดนี้ล่ะคะ
เพราะว่าเพชรอ่ะเป็นน้องสาวพี่ไงจ๊ะ พี่เคยแต่ให้คนอื่นดูแล แต่ครั้งนี้พี่ขอดูแลคนอื่นบ้างนะ ไม่ต้องคิดมากนะ อยู่ได้ตามสบายเลย
ขอบคุณนะคะพี่หนูดาว บุญคุณครั้งนี้เพชรจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ เออ แล้ว วายุจะโอเคเหรอคะถ้าเพชรมาอยู่ที่นี่
เรื่องวายุไม่ต้องห่วงนะพี่จะคุยกับเขาเอง เดี๋ยวพี่ไปจัดห้องให้ก่อนตามสบายนะ
BugabooInter